สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเบลลี่เฟบรีเลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยครับอยู่ในประจำวันที่ 15 เดือนกรกฎาคมครับข่าวสารของวันนี้ครับก็จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับทางฝั่งของศิวรักษ์เลยครับที่ได้ประกาศแขวนถุงมือไปครับและก็ทางฝั่งของคูกุนยอง หรือกาก้าอะไรครับไปซบนครปฐมรวมถึงทางฝั่งของโชติกะเหมือนตาอะไรครับลุยทดี2และก็ทางฝั่งของมูริชครับออกมาเปิดเผยเป้าหมายใหม่กับบุรีรัมย์นะครับประเด็นเริ่มต้นข่าวสารของวันนี้ครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับเมื่อช่วงเมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับกับอีกหนึ่งตำนานครับที่ต้องกล่าวคำอำลาเลยครับอย่างทางฝั่งของแชมป์ศิวรักษ์เทพสูงเนินเลยครับนายด่านระดับตำนานของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ได้ประกาศแขวนถุงมืออย่างเป็นทางการครับในวัย 41 ปีปิดฉากเส้นทางลูกหนังอาชีพตลอด 14 ปีเลยครับกับทัพปราสาทสายฟ้าเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของแชมป์ศิวรักษ์นั้นครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่สร้างประวัติศาสตร์มากมายให้กับวงการฟุตบอลไทยโดยเขาคือผู้เล่นที่คว้าแชมป์ลีกสูงที่สุดของไทยครับมากที่สุดถึง 10 สมัย และคว้าแชมป์รวมทุกรายการกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับรวมถึง 36 สมัยเลยครับตลอดระยะเวลา 15 ฤดูกาลตั้งแต่ปี 2010 ครับจนถึงปี 2025 ลงเล่นให้กับทีมไปทั้งหมด 476 นัดด้วยกันแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับซึ่งล่าสุดเช่นเดียวกันเลยครับเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจเช่นเดียวกันเลยครับโดยซึ่งล่าสุดเลยครับเจ้าตัวออกมาเปิดใจเลยครับเล่าถึงช่วงเวลายากลำบากในวันแรกครับที่ได้ย้ายเข้าร่วมทีมว่าตอนนั้นครับไม่มีแม้กระทั่งสนามซ้อมตอนนั่งรถกระบะไปซ้อมครับทว่าเขามั่นใจในตัวของคุณเนวินชิดชอบว่าจะพาสโมสรไปสู่ความยิ่งใหญ่และก็ทำได้จริงและอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญครับก็คือปี 2018 ครับที่ฟอร์มของทีมตกลงอย่างหนักศิวรักษ์ครับถึงขั้นฝึกซ้อมเพิ่มเวลานอกโดยจ้างโค้ชส่วนตัวอะไรครับมาซ้อมเช้าซ้อมเที่ยงจนสามารถเรียกฟอร์มกลับมาได้แบบสุดยอดทั้งสภาพร่างกายและจิตใจเกมที่เจ้าตัวประทับใจที่สุดครับคือในรายการของเอเชียรอบเพลย์ออฟกับสโมสรบินเบนโรสจากออสเตรเลียที่เขาสามารถเซฟจุดโทษได้ถึง 3 ลูกพาทีมชนะ 3-0 แบบเหลือเชื่ออย่างไรก็ตามครับท้ายที่สุดเลยครับศิวรักษ์ได้กล่าวออกมาขอบคุณพ่อแม่ผู้บริหารสโมสรรวมถึงผู้ร่วมทีมและแฟนบอลเลยครับว่าเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ไปแล้วอย่างแท้จริงแต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่เขาได้ประกาศแขวนถุงมือไปครับศิวรักษ์เทพสูงเนินครับก็จะไม่จากไปไหนเลยครับเขาจะทำหน้าที่ใหม่ในฐานะทูตสโมสรของบุรีรัมย์และผู้อำนวยการฝ่ายปกครองของทีมครับเพื่อส่งต่อประสบการณ์และดูแลรุ่นน้องกันต่อไปครับขยับไปตอนที่ความเคลื่อนไหวของตลาดนักเตะไทยลีก2กันหน่อยครับในปี 2025 นี้เลยครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเสือพระราชานครปฐมครับทีมน้องใหม่ที่เพิ่งตกชั้นมาจากไทยลีก1เลยครับก็ได้เดินหน้าเสริมทัพกันอย่างต่อเนื่องเปิดตัวกองหน้ามากประสบการณ์ครับจากแดนเกาหลีใต้อย่างวูกุนยองเลยครับเข้ามารับตาข่ายในซีซั่นนี้อีกคำรบเลยครับ โดยศูนย์หน้าวัย 34 ปีคนนี้ครับแฟนบอลไทยคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเลยครับในชื่อของกากาในฤดูกาลล่าสุดนะครับลงเล่นให้กับพีทีประจวบหรือต่อพิฆาตเลยครับรวมทั้งสิ้น 20 นัดยิงไปได้ 5 ประตูทำไปอีก 2 แอสซิสต์แม้ไม่ใช่ฤดูกาลที่เปรี้ยงปร้างครับแต่เจ้าตัวก็ยังคงมีบทบาทในแดนหน้าอยู่เลยครับซึ่งสำหรับวูกุนยองนั้นครับก็ถือเป็นหนึ่งนักเตะต่างชาติเลยครับที่เข้ามาค้าแข้งในประเทศไทยแบบยาวนานผ่านหลายสโมสรมาได้ถึง 9 ทีมไล่ตั้งแต่ราชประชา ราชนาวี BBCU PTT ระยองอยุธยายูไนเต็ดเชียงใหม่ยูไนเต็ดสุโขทัย FC โปลิศเทโร FC ล่าสุดอยู่กับ PT ประจวบก่อนจะมาเปิดตัวกับนครปฐมยูไนเต็ดในซีซั่นนี้แหละครับซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับดีลนี้ถือว่าสนใจเลยทีเดียวเลยครับเพราะนครปฐมยูไนเต็ดมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับคือการกลับไปสู่ไทยลีกหนึ่งให้ได้ทันทีในฤดูกาลหน้าการเสริมทางฝั่งของกากาเข้ามาครับจึงหวังช่วยเพิ่มมิติในเกมรุกและนำประสบการณ์เข้ามาเติมเต็มให้กับทีมครับจากนั้นครับขอขยับไปตอนที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์กันอีกครั้งเลยครับกับกองหน้าคนใหม่ป้ายแดงเลยครับอย่างทางฝั่งของบูรินเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับเขาก็คือกองหน้าคนใหม่จากลีกของเซอร์เบียเลยครับผู้ที่จะหวังยิงประตูให้กับบุรีรัมย์ให้ได้มากที่สุดแต่เบื้องหลังความสูง2 เมตรครับภายนอกที่จะดูนิ่งครึ้มเลยครับแต่หัวใจของเขาครับคือนักสู้ที่ถ่อมตัวและเขาเองครับก็ตั้งใจเลยครับที่จะฝากชื่อไว้ในหัวใจของแฟนบอลไทยแหละครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดเลยเช่นเดียวกันเลยครับทางฝั่งของบุรีรัมย์นั้นครับก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกของเจ้าตัวเลยครับกับสโมสรใหม่จากบุรีรัมย์ว่าสวัสดีเลยครับผมก็คือทางฝั่งของเฟซามูริชมาจากเซอร์เบียตำแหน่งกองหน้าผมอยู่ที่นี่มา1สัปดาห์มาถึงก่อนการฝึกซ้อม3วันและผมชอบที่นี่จริงๆผู้คนอัธยาศัยดีมากและช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามครับผมอยากให้แฟนบอลเชื่อมั่นในตัวผม support สนับสนุนเลยครับและช่วยเหลือผมให้ไปทีมถึงเป้าหมายร่วมกันได้ผมจะพยายามเลยครับยิงให้ได้มากที่สุดเพื่อพาทีมทุกคนครับไปสู่เป้าหมายให้สำเร็จและเขาเองครับก็เริ่มต้นได้ดีเลยครับกับการยิง1ประตูในเกมอุ่นเครื่องนัดแรกครับช่วยทีมถล่มซาบา FC 8-2 เมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับหรือวันที่13 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของบุรีรัมย์นั้นยังปิดท้ายอีกเลยครับว่าผมรู้เลยครับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีแฟนบอลมากที่สุดในลีกทั้งเกมเยือนและเกมเหย้าผมอยากให้พวกเขาครับเข้ามา support ทีมครับและผมจะพยายามทำผลงานที่ดีที่สุดในทุกเกมนะครับและนี่เลยครับไม่ใช่แค่กองหน้าครับแต่นี่คือผู้เล่นครับที่มีหัวใจของนักสู้และมองเห็นแฟนบอลเป็นพลังสำคัญเรามารอดูเลยครับว่าทางฝั่งของบุรีรัมย์นั้นครับจะฝากชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ของบุรีรัมย์ได้หรือไม่เลยครับจากนั้นครับขยับไปกันที่ทางฝั่งของเจ้าดอลลาร์กันหน่อยเลยครับอย่างโชติกะเหมือนตาเลยครับล่าสุดเลยครับมีการอัปเดตออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของราษีไศลยูไนเต็ดนั้นครับได้ทำการปิดดีลทางฝั่งของเจ้าดอลลาร์เลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับจากเด็กในคาริบีของบุรีรัมย์เลยครับสู่น้องชายคนเล็กของสองแข้งทีมชาติไทยและตอนนี้ครับเขากำลังที่จะก้าวสู่เส้นทางลูกหนังอาชีพครั้งแรกในชีวิตกับทีมบ้านเกิดของตัวเองเจ้าดอลลาร์เนี่ยเลยครับโชติกะเหมือนตากองหลังดาวรุ่งวัยเพียงแค่18 ปีได้บรรลุข้อตกลงครับย้ายเข้าไปร่วมทีมราศีไศลยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ไฟแดงในศึกไทยลีก2ในฤดูกาล 2025 โดยสัญญายืมตัวจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโชติกาครับเป็นผลผลิตจากคาร์มีของลูกเจี๊ยบสายฟ้าอะไรครับและเคยติดทีมชาติไทยอยู่ 17 ปีมาแล้วครับการย้ายเข้ามาอยู่กับราศีใสครั้งนี้ครับไม่ใช่แค่การยืมตัวธรรมดาแต่มันคือการกลับมาลงเล่นให้กับทีมในจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองเขาคือน้องชายของเช็คสุภโชคและแบงค์สุพนัทเหมือนตาและนี่แหละครับคือคนสุดท้องในตระกูลที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ด้านลูกหนังและตอนนี้ครับคือคิวของเจ้าดอลลาร์และอะไรครับที่จะเริ่มสร้างชื่อให้กับตัวเองอย่างไรก็ตามครับซึ่งเช่นเดียวกันเลยครับเจ้าดอลลาร์ก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับถึงการได้ลงเล่นอาชีพครั้งแรกว่าผมรู้สึกตื่นเต้นมากนี่คือการเล่นลีกอาชีพของผมครั้งแรกและได้ลงเล่นให้กับทีมจังหวัดบ้านเกิดผมจะตั้งใจเลยครับทำเต็มที่เพื่อพาทีมราศีใสไปให้ไกลที่สุดเลยครับซึ่งในฤดูกาลนี้ครับไทยลีก2ครับก็มีดาวรุ่งที่น่าจับตามองหลายคนเลยครับและชื่อของโชติกะ เหมือนตาครับคือหนึ่งในนั้นเพราะนี่ไม่ใช่แค่การลงสนามครั้งแรกของเจ้าตัวแต่นี่คือการเริ่มเขียนบทบาทใหม่ให้กับทางฝั่งของตระกูลเหมือนตาในฟุตบอลไทยอีกครั้งครับขอไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของทัพดับหักพิฆาตกันหน่อยครับเสริมคมจัดหนักเลยครับอย่างทางฝั่งของอุตรดิตถ์ FC ทีมดังแห่งศึกไทยลีก3โซนเหนือนะครับได้ปิดดีลคว้ากองหน้าจอมเก่าเลยครับจากแดนของเลือดแซมบ้าอย่างทางฝั่งของเดียโกซิวาเลยครับเข้ามาเติมเต็มความดุดันในแดนหน้าอย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งสำหรับแข้งวัย 34 ปีคนนี้ครับเพิ่งที่จะลงเล่นให้กับร้อยเอ็ด PB ยูไนเต็ดเมื่อปีที่ผ่านมาเลยครับซึ่งก็ฝากผลงานไว้อย่างยอดเยี่ยมจนไปเข้าตาทีมสเกลของอุตรดิตถ์และทั้งนี้ครับเขาไม่ใช่หน้าใหม่ในเวทีของลูกหนังไทยอย่างแน่นอนเลยครับเพราะผ่านประสบการณ์มาแล้วหลายสโมสรอาทิเช่นนนทบุรียูไนเต็ดนครปฐมยูไนเต็ดนครศรียูไนเต็ดชัยนาทฮอร์นบิลตราด FC และล่าสุดอยู่กับร้อยเอ็ด PB ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามครับดีลนี้เลยครับถือว่าเด็ดเลยครับเพราะทางฝั่งของเดียโกซิวากลายเป็นโควต้าต่างชาติคนแรกของอุตรดิตถ์ FC สำหรับฤดูกาล 2025 และทีมครับหวังให้เขาเป็นหัวใจในเกมรุกและลาตัวเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 2 ให้ได้แหละครับและเขาก็คือคนที่มีความไกลในชัยชนะมีวินัยที่สูงมีสัญชาตญาณกองหน้าชัดเจนเราเชื่อเลยครับว่าเดียโก้นั้นครับจะพาทีมไปได้ไกลในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเช่นเดียวกันเลยครับแฟนบอลของดับหักพิฆาตนั้นครับเตรียมเพกันได้เลยเลยครับเพราะนี่คือ1ดีลเลยครับที่อาจจะเปลี่ยนทั้งฤดูกาลให้กับทีมกองหน้าชาวบราซิลถ้าฟิตถ้าคิกกับทีมเมื่อไหร่ไหลแน่นอนครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ